เกือบได้หยุมหัวกับลูกค้าแล้วนะคะ วันนี้อื้อหือมันวันนี้ทำงานแจกไพ่แปดชั่วโมงได้ทิป
ไส้
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญค่ะ ตีเป็นเงินไทยประมาณ สองหมื่นหกพัน นะคะแอบของขึ้นนิดนึงนะคะทำงานแจกไพ่ไปแล้วเจอลูกค้าคนหนึ่งหืมปั่นประสาทที่ว่าลูกค้าคนนี้นะคะ
วันนี้ ประสาท
เล่นบาคาร่าแต่จริงๆเนี่ยบาคาร่าออมไม่ค่อยชอบเกมนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีแต่คนเอเชียแล้วมันเรื่องมากนานทีถึงจะได้ไปแจกมินิบาคาร่านะคะ
นะ
แต่ก็ของขึ้นตลอดเวลาไปแจกอาจุมาอยู่คนนึงนะคะนั่งแช่เกมอยู่นั่นแหละค่ะ
ก็มี
แล้วก็คือไม่ลง bet สักทีชะนีก็ของขึ้นสิคะอ่ะก็เลยบอกอาจุมาไปว่า Me ma'am, if you want to stay on that seat, you have to bet every four hand.
Excuse เลยบอก
บอกลูกค้าไปว่าถ้าเกิดอยากจะนั่ง seat ตรงนั้นต่ออาม่าต้อง bet ทุกๆสี่ hand นะคะ
If you not follow the rules, you have to leave.
ถ้าอาม่าไม่ทำตามกฎอาม่าต้องลุกจากที่นั่งตรงนี้นะคะโวยวายเลยค่ะทำไมไม่เคยมีใครมาไล่ฉันนะ
อีอาม่า
เธอจะมาไล่ฉันได้ยังไงนู่นนี่นั่นโน่นฉันจะไปฟ้อง pit boss เธอนู่นนี่นั่นโน่นเอาสิมึงไปฟ้องเลยเราก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของคาสิโนถูกไหม
ออมเป็น dealer
ในเมื่อลูกค้าไม่เล่นลูกค้ามัวแต่ฝอยไม่ยอมลง bet สักทีฉะนั้นก็ให้ลูกค้าคนต่อไปมาเล่นถูกของคาสิโนก็มีบอกค่ะว่าลูกค้าต้องลง
ต้องไหมคะ
bet ทุกๆสี่ hand นะคะ ถ้าเกิดไม่ลงลูกค้าเชิญออกค่ะ ให้คนอื่นมาเล่นก็เอาสิอาม่าค่ะ
คือค่ะ
ไม่ยอมเคารพกฎกติกานะคะ เชิญไปฟ้องเลยค่ะ ก็ดูซิว่าใครจะชนะมามึงนางก็ไปบอกหัวหน้าออมจริงๆค่ะว่า
มา
dealer คนนี้ไล่ฉันนู่นนี่นั่นโน่นออมก็ไม่สนใจโชคดีที่ว่าเจ้านายเนี่ยเขาก็ไม่ได้ฟังลูกค้านะคะ
ค่ะ
ทุกคนก็ต้องเคารพกฎกติกาถูกต้องไหมลูกค้าบนโต๊ะก็คือลุกคือแล้วก็ปกป้อง
ค่ะ
dealer สุดฤทธิ์แล้วเขาบอก dealer ทำถูกต้องแล้ว you ถ้าเกิด you มาเล่น you ต้อง bet ทุก hand สิถ้าเกิด you ไม่ bet you ก็ออกไป
ทีนี้อาม่า
ก็น่าจ่อยเลยนะคะ ก็รีบซุกแผ่นดินหนีเลยนะคะ oh my god กูอยากจะแบบหืมอาม่าอย่าให้เจอข้างนอกนะเจอหยุมหัวแน่มือแต่ละ
แต่ละมือ
day หาแต่แนวมาให้ติงบอกแล้วค่ะทำงานแจกไพ่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ต้อง control โต๊ะให้ได้เจอลูกค้าร้อยพ่อพันแม่นะคะ
แต่ละวันเจอ
โอ้โห แล้วแต่ละคนนะคะอีโก้สูงเวอร์จะเอาอย่างงู้นจะเอาอย่างนี้ แต่เราก็ต้องเคารพกฎของคาสิโนนะคะ
แต่โชคดี
ที่ทำงานออมเนี่ยคือเขา follow กติกานะคะ ถ้าเกิดใครไม่ถูกต้องคือเขาเชิญออกเลยก็ยังมีเรื่องดีๆแอบแฝงอยู่นะคะ
ในวันแย่ๆ
ก็เจอลูกค้าเกมไพ่เก่านะคะ hit royal flush ก็เลยให้ทิปออมประมาณสามร้อยโอ้ลดคนนี้แกจะเล่นทีเนี่ยประมาณตาละพันเหรียญสองพันเหรียญนะคะ
ลูกค้าคน
แต่ถ้าเกิดแกได้ประมาณ เจ็ดพันเหรียญแกลุก อันนี้ถือว่าเป็นลูกค้าที่เล่นแบบไม่ได้หัวชนฝาค่ะ
คือฉลาดมาก
ก็คือเล่นไปรู้ limit ตัวเองนะคะ คือได้ตามที่ตัวเองต้องการแล้วก็คือรีบลุกแล้วลูกค้าก็เลยโยนมาให้อุ้ยนี้ทำงานเครียดๆจะหยุมหัวอาม่านะคะ
น่ารัก
ก็ขอกินหอยแครงนะคะกระปูไข่ดองที่เอากลับมาจากเมืองไทยฟิน